มื้อนี้ไปโรงเรียน ครูว่าผมยาวเหรอพี่น้อง
อ้าว
ลูกค้า VIP นะครับเนี่ย
ดูกระจกครับ
มองกระจกครับ
มา เรามาเริ่มตัดรองทรงกันเลยครับเอาเลยครับ รองทรงครับจะเริ่มตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่ช่างถนัดนะครับ จะเริ่มตรงท้ายทอยจะเริ่มตรงข้างหูเริ่มตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ตัดเด็กเราก็ต้องใช้ความ เร็วนิดนึงครับ
อย่าดิ้นนะครับ ตัดแล้วจะหล่อไหม ต้องรอดูตอนจบนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงท้ายทอยกันแล้วครับไปแล้วครึ่งหัวแล้วครับ
ตัดเด็กตัดผู้ใหญ่ช่างญ้อทำได้หมดนะครับตัดได้หมดนะครับ
อ้าวลูกค้าบอกคันหัวแล้วครับเริ่มมีอาการคันยุกยุกยิกยิกแล้วครับ
ลูกค้าบอกคันหัว
คันหัว
คันหัวแล้วคันหู
คันหัว
คันหัวครับ
เฉยครับใกล้เสร็จแล้วครับ
นั่งอยู่เฉยๆนะครับมันจะได้เสร็จไวๆครับ
มาข้างนี้หน่อยคร
มาข้างนี้หน่อยคัรับ
บ กลางสุดท้ายแล้วครับสำหรับรองทรงน้องนะโมครับ
ตัดไว
นั่งเฉยๆครับ
ตัดไวเค็มไวเสร็จไว ไปโรงเรียนมื้อนี้ฉี่แตกพี่น้องเอ้ยเป็นหยังไปกินหยังมื้อนี้ ฉี่ใส่ที่นอนซั่นครูว่า <laughs> โอ้ยบ่เป็นตาอายเลยเนาะคนรอนี่เนาะ
มาตัดข้างบนกันหน่อยครับ
เอาข้างบนบัดนี้ โอ้มันก็หล่อมากเลยล่ะ
ข้างบนนะครับเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้นครับนายแบบ
โอเค ไม่เยอะโอเค
อยู่ซื่อๆนะครับอยู่ซื่อๆอย่าดิ้นนะครับให้อยู่ซื่อๆ ห้ามมืนตาด้วยนะมันจะเข้าตานะผมนะ <laughs> เอาข้างบนออกใกล้จะหล่อแล้วครับนั่งนิ่งๆนะครับ นายแบบ ก็อยากบอกบ่รู้เรื่องจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ดิ้นยุกๆยิกๆอยู่นี่แหละ
มาดูข้างหน้าก่อนหลับตาครับ
อ้าว
โอเคแล้วครั
เสร็จแล้ว
บ
ปาดขึ้นรอระเบิดแถวบาทที่นี่รอปะครับเนี่ยครับถึกใจปะครับ
สวัสดีครับ
เอาบอกพี่น้องเนี่ยถึกใจปะครับ
ถึกใจบ่ครับ
ถึกใจปะ
ใจครับเยี่ยมดับเบิล ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ